Subscribe กด Subscribe พุ่งทะยานไปสู่ 5,000 ซับ
โอเคครับ วันนี้ผมไปดู Squid Game มาแล้ว ผมว่าหนังมันสนุกมากเลย แล้วผมก็อยากจะไปลองเล่นเองมาด้วย คือผมไปเจอคนนึงมาแล้วเขาก็ให้บัตรผม แล้วเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์มาให้ผม ผมว่าน่าจะเป็น Squid Game แน่เลย ผมจะลองติดต่อเขาดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน Squid Game แปลกๆนะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ในเกมที่หนึ่งเลยอะทำไมไม่อยู่บนเตียงก่อนล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ รายละเอียดของเกมนี้มันก็เหมือนในหนังเป๊ะเลย น่าจะใช้ได้แหละ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะว่าฉันอยากจะใช้วิธีแหวกแนวในการเล่นเกมนี้ ด้วยความที่ว่าฉันเป็นคนวิ่งเร็วแล้วก็ใส่รองเท้าโซนิกอยู่แล้ว ฉันก็น่าจะวิ่งหลบกระสุนได้ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องหยุดเดินเหมือนคนอื่นหรอก คือลืมไปว่าเขาเปลี่ยนชุดและเปลี่ยนรองเท้าด้วย โอเค หลังจากลำบากมาเกมแรก เกมที่สองน่าจะไม่ลำบากแล้วนะ เพราะว่าเกมแรกฉันตายเป็นหลายรอบละ โอเค เกมที่สองขอให้ไม่ตายละกัน เกมที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเกมแกะน้ำตาล ถ้าจะดูในหนังนะ แต่ฉันก็เลือกลายที่ง่ายสุดมาแล้ว เช่นลายสามเหลี่ยมยังไงล่ะ ไหนลองเปิดดูสิ <gasps> Yes เขาไม่โกงกันด้วย Yes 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 ฉันได้ลายที่ง่ายสุด แกะง่ายแล้วสินะ เฮ้ย ไอ้หมอนั่นมันบ้าแน่เลย Yes Yes ได้เวลาฉลองแล้ว ไม่นะ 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 ไม่ ฉันเผลอทำตกไปแล้ว ไม่ โอ้โห จะแตกไหมเนี่ย น้ำตาลฉัน ไม่ น้ำตาลฉันแตก โอ้โห ซวยและโดนฆ่าแน่เลย